สอนชีขับรถ ส่วนใหญ่จะไม่ให้คนที่สนิทกันเนี่ยสอนขับรถ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะตีกันหวังว่าเธอคงจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ไม่ต้องตกใจอย่า panic สิ่งที่จะต้องขับรถแล้ว concern คืออย่า panic รู้สึกว่าต้อง
รู้สึกว่าฉันสามารถขับได้ไหม
รู้สึกอย่างเดียวก็คือเธอไม่สวย รู้สึกว่าต้อง โอเคเอ๊ะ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 
อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
เอ๊ะ เอ๊ะเธอต้องฝึกมองกระจก เธอระวังนะ เธออย่าปล่อยเบรกมาก ต้องค่อยๆเหยียบเบรก เพราะว่ามันทางมันค่อนข้างยาว อาจจะมีมอเตอร์ไซค์มาแทรกเมื่อไหร่ได้ก็ไม่รู้ คราวนี้หักซ้ายให้สุด หักซ้ายให้สุด ซ้ายให้สุด หักซ้าย อันไหนคือซ้าย สวัสดีค่ะทุกคนนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณเก้ง วันนี้เนี่ยโอมาหายายอาเธอร์อีกแล้วคือเพิ่งถึงบ้านเลย รู้สึกว่าทำไมเราจะต้องขับรถมาหาชีตลอด บางทีจะไปไหนไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยก็ต้องขับรถมารับชีตลอดเป็น feel เบื่อ เมื่อไหร่ชีจะขับรถเป็นสักทีนะคะ เมื่อไหร่ชีจะขับไปหาดิฉันบ้าง นะคะ แล้วชีตอบโต้ด้วยเสียงกลับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้รู้ละสอนชีขับรถ สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอคะ
อุ๊ยตัดคลิปอยู่เหรอคะเนี่ย
มาเร็วจัง อ๋อ ค่ะ
เอ้า ฉันเพิ่งบอกคุณผู้ชมว่าฉันเบื่อมากว่าแบบทำไมฉันจะต้องมาหาเธอตลอดแบบด้วยการขับรถทำไมเธอไม่ขับรถไปรับฉันบ้าง
ทำไมอะคะ คำตอบมันง่ายนิดเดียวค่ะ
ยังไงคะ
เพราะฉันขับรถไม่เป็นค่ะ
วันนี้ฉันก็เลยจะมาสอนเธอขับรถยังไงล่ะ ดีนะ แต่ว่าไม่ใช่รถกูนะ ต้องเป็นรถผัวมึงเผื่อชนอะไรแล้วแต่ก็คือกูไม่เกี่ยวนะ
แปลว่าพร้อมแล้วเหรอ
พร้อมแล้วสิดูผมหล่อนสิผมหล่อนพร้อมกับฉันอีก
ผู้ชมดูก็รู้ว่ามึงพร้อมนานแล้วค่ะคุณอาเธอร์ค่ะถ้างั้นแปลว่า
นะคะ เราไป
กันเล
เลย
ย โอริโอกำลังพาอาเธอร์นะคะ ไปจุดที่รถน้อยเนาะรถโล่ง
ค่ะเพื่อเป็นการสอนขับขี่นะคะ
ใช่จริงๆ ตอนแรกก็กะว่าจะเรียน คือฉันคิดว่าจะเรียนอยู่แล้ว คิดไปคิดว่า เอ๊ะมันนี่ละ <laughs> ก็เลยหาข้อมูลว่า เอ๊ะ แล้วเราสอนกันเองได้ไหม ปรากฏว่าเราสามารถสอนกันเองได้ ถ้าเธอมีใบขับขี่ 3 ปีขึ้นไป ซึ่ง
10 ปี เฮ้ยแล้วกูภูมิใจทำไม
เลิศมากแสดงว่ามึงขับรถตั้งนานแล้ว
ขับตั้งแต่ตอนประมาณ18แล้ว
แล้วขับไปไหนอ่ะ
ฮะในหมู่บ้าน
อ๋อ
ขับไปหามึงไงมึงจำไม่ได้เหรอตอนปีหนึ่งขับกัน
นึกว่าขับตามหารักแท้อีดอกเธอเคยสอนใครมาก่อนไหม
อ๋อไม่ค่ะ ไม่เคยเลยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกคือฉันเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าขีดจำกัดของความเป็นเพื่อนแท้ใน10 ปีของเราอ่ะมันจะทำให้ฉัน handle ได้ไหมกับการที่เธอโบเบโบเบเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้คนที่สนิทกันเนี่ยสอนขับรถเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะตีกัน
แล้วเขาตีกันจริงปะ
ก็ตีกันจริงๆนะ ซึ่งเราอ่ะขนาดยังไม่สอนขับรถอ่ะ
ก็ตีกันชิบหายแล้วทำไมเธอถึงรู้ว่าสอนแล้วจะตีกัน
ตีเกือบตาย เพราะว่าตอนที่ฉันอะเรียนขับรถแม่ฉันเป็นคนสอนฉัน
อ่าฮะ
แล้วตอนที่สอนไปแม่ฉันก็โอ้เลี้ยวสิลูก โอ้ขวาลูกขวาฉันก็แบบเอ๊ะมาแล้วตอนที่มาม่าขับเป็นอ่ะใครสอนมาแม่ฉันก็บอกว่าพี่ชายเขาอ่ะเป็นคนสอนฉันก็เอาแล้วเขาไม่ด่ามาแม่เลยเหรอก็ม้าก็โดนเขาตบหัวอย่างนี้นะ รถป้าป้าแต่ฉันก็ยังจะดื้อดึงอยากสอนเพื่อนรักฉัน
เรามาพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่าการเป็นเพื่อนแท้10 ปีเนี่ยมันจะทำให้เราตีกันหรือเปล่าค่ะ
แน่นอน
แต่ว่าทุกคนมั่นใจได้เลยนะวันนี้ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุอะไรคือเราไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเราอยู่กับทิพยประกันภัยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทิพยประกันภัยเนี่ยเขาออกประกันตัวใหม่มาเธอเป็นประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งชื่อว่า TIPRainbow Car
ปังมาก
จริง
แล้วมันเลิศยังไงว่ามาสิ
เจ้าประกันตัวเนี้ยเธอคือมันไม่ใช่คุ้มครองแค่เราอย่างเดียวมันคุ้มครองคนที่เรารักด้วย
ฉันเป็นคนที่เธอรักเหรอเนี่ย
ก็ตอนนี้แค่นี้แหละคือเจ้าประกันตัวเนี้ยเขาคุ้มครองค่าศัลยกรรมให้ถึง2คนในวงเงิน1 ล้านบาทเลยนะ
ปังมาก
จริงแล้วประเด็นคือไม่ระบุเพศด้วยปกติเจ้าประกันตัวอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีการระบุเพศต่างๆอะไรใดๆใช่ไหม
แบบเป็นหญิงอย่างเดียวเท่านั้นเป็นผู้ชายเท่านั้นแต่นี่ก็คือเป็นชายชายชายหญิงหญิงชายหญิงหญิง
ใช่ ใช่ หญิงชายชายหญิงได้ทั้งหมดสมมติเราบังเอิญขับปุ๊บเฮ้ยปัง หน้าเสียโฉมนะคะดังหักอะไรเลย
ดังหักเอยกามเบี้ยว
คุ้มครองหมดนะเอาดีๆ
ปังนะและเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะเคยทำหรือไม่เคยทำศัลยกรรมเนี่ยก็คุ้มครองให้กลับมาสวยดังเดิมได้
จริง
<laughs> นี่สินะประกันรถที่พวกเราทุกคนใฝ่ฝันเป็นประกันที่ modern มากๆเราไปเริ่มกันเลยไหมคะคุณโอริโอไปค่ะ
ได้ค่ะ รถจะขับเคลื่อนกี่ล้อเราไม่ทราบแต่สำหรับเรารถขับเคลื่อนด้วยเสียงเพลง
การที่เราจะออกรถได้เราต้องเปิดเพลงเกาหลีเหรอทุกครั้ง
ถูกต้องถูกต้องไม่งั้นล้อไม่หมุนนะ Energy นะคะ มึงดีนะพี่แท็กซี่
ค่อยหน้าขับอยู่
ใช่ดีนะพี่แท็กซี่ออกไปแล้วอะ
รัดเข็มขัด
รัดเข็มขัดก่อนเกียร์มีอยู่ไม่กี่เกียร์นะคะ P
P คือ park
ก็คือจอดนิ่ง R ก็คือถอยหลังตัว N เนี่ยเป็น feel เกียร์ว่างส่วนตัว D เนี่ยก็คือเป็นการขับไปข้างหน้านะคะส่วนในนี้น่าเป็นเกียร์ต่ำขึ้นเขาต้องใช้กำลังแรงมันการเหยียบเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะฉันจะสอนแบบ brief เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเธอโตมาถึงวัยอายุช่วง30เธอน่าจะ
ฉันคงไม่โง่ขนาดนั้น
ไม่เธอน่าจะผ่านตามมาบ่อยครั้งในการนั่งรถในการมองเกียร์อะไรใดๆเธอก็ไม่น่าจะผิดพลาด
มองเกียร์ไม่ได้
ได้เป็นลองเกียร์ ลองเลยไหม
ได้
หวังว่าเธอคงจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ฉันพูด
หวังว่าเราจะไม่ชนหากล่ะ
ก่อนอื่นต้องยังไงคะที่ฉันสอนต้องไงถูกต้องถูกต้องเลยและเข็มขัดนิรภัยกอดยังไงคะเพลงเกาหลี
รัดเข็มขัดก่อนหนึ่ง เพลงเกาหลีต้องมา
เพลงเกาหลีต้องมา
ต้องเลือกเพลงเกาหลีก่อนที่จะออกรถทุกครั้ง
ถูกต้องค่ะ น่าจะขับขี่ปลอดภัยแล้วล่ะค่ะ นะคะ ค่ะในท่องซ้ายอะไร
ซ้ายเบรกขวาเร่ง
เธอฉลาดมากเพื่อนรักก่อนที่จะเปลี่ยนต้องทำยังไง
ฉันควรจะ เหยียบเบรกทุกครั้ง
ถูกต้อง
ถ้างั้นเราเริ่มจากการถอยหลังดูก่อนเพราะว่าตรงนี้มันแคบๆ
ได้ถอยหลังคืออันไหนถอยหลังคืออันไหน ถอยหลังคืออันไหน อยากถอยหลังไม่ใช่หรอ
ตัวดีคือ drive
คือตรงไปข้างหน้า แล้วถ้าอยากถอยหลังคือตัวอะไร ตัวอะไรตัว R ถูกต้อง
ตัว R กูว่ากูโดนตบแน่
แล้วก็ค่อยๆปล่อยเบรกค่อยๆปล่อยเบรกช้าๆ เขากำลังจะจอด ไม่ต้องตกใจอย่า panic สิ่งที่จะต้องขับรถแล้ว concern คืออย่า panic รู้สึกว่าต้อง
ฉันจะเข้าไปจอดฝั่งนู้นแทนละกัน
ค่อยๆเหยียบเบรกค่อยๆค่อยๆแตะเบรกช้าๆเธอยังไม่ต้องรีบเหยียบคันเร่งยังไม่ต้องรีบเหยียบคันเร่งปล่อยเบรก เบรกก่อนเธอบิดให้สุดสิตอนนี้พวงมาลัยเธอยังไม่หมุนเลยถูกต้องไหม ทุกครั้งนะคะเธอเหยียบเบรกแล้วเธอหมุนพวงมาลัยก่อนก็ได้แล้วเธอก็ค่อยปล่อยเมื่อต้องการที่จะเบรกแบบจริงๆแล้วจอดลงปุ๊บเนี่ยก็เหยียบเบรกให้สุดถูกต้องเหยียบเบรก เบรกเสร็จปุ๊บเข้าเกียร์ P แล้วปล่อยเบรกได้แล้วมือการจับพวงมาลัยเนี่ยฉันขอแนะนำให้จับ feel 10 นาฬิกากับบ่าย 2
ไม่ล่ะ
มันจะเข้ามือเวลาเธอหักปุ๊บมันก็จะหมุนไปหมดเลยถูกต้องถูกต้องอันนี้คือถูกต้องเลย
มันจะหยิกใช่ไหม
เก่งมาก เก่งมาก อี เดี๋ยวไปเลย นะคะเก่งมาก
เย้ฉันกลับมาที่เดิมแล้ว
แล้วฉันตกใจมากตอนแรกฉันคิดว่าเธอถอยเก่งมากอ๋อรถข้างๆเขาถอยแต่ว่า กูก็เอ๊ะ
น่าจะเสียมาก
แล้วก็เอ๊ะแล้วทำไมมันถอยได้วะ ถอยตรง โอเคเบรกประมาณนี้ได้ เก่งมาก บทพิสูจน์เพื่อนแท้ไม่อยู่จริงเราไม่ตีกัน ทำได้ทำได้อันนี้ทำได้เก่งมาก
รู้สึกโล่งใจ
อันนี้ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยรู้สึกปลอดภัยด้วยเพราะว่ามีทิพยประกันภัยอยู่กับเรายังไงล่ะคะ
ใช่ประเด็นคือเป็น TIP Rainbow Car ค่ะทุกคนเอาจริงๆอะถ้าพูดถึงคุ้มครองศัลยกรรมเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่แค่ใบหน้าหรอกเธอจะเป็นแขนหักขาหักอะไรก็คือคุ้มครองหมดเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าประกันรถยนต์ตัวอื่นๆเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ concern ตรงนี้เขา
เขาซ่อมรถอย่างเดียวอะไรอย่างเดี่ยว
ใช แต่เลิศมากบอกเลยตอบโจทย์แบบละกุแบบเราแบบขั้นสุด
ตอบโจทย์ทั้งคุณและคนที่คุณรัก
ดิฉันอยากจะถามทิพยประกันภัยว่าดิฉันไม่มีแฟนเลยทิพยประกันภัยสามารถหาคนที่ดิฉันรักมานั่งข้างดิฉันได้ไหมแล้วมาคุ้มครองดิฉันกับเขาด้วยกันได้ไหมคะต่อไปนี้ฉันจะมีสารถีคนใหม่นวลขับรถ
ได้ค่ะหัวหน้า
นวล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 
ว้า นิวเกียร์ดี
เจดีนวล อีนรกแตก เจดีมันต้องไปตรงเดี๋ยวมันมองข้างหลัง
มองข้างหลังแล้วมองทำไมอ่ะอีเด้อ
ถ้าจะให้ฉันให้คะแนนตรงนี้ฉันบอกเลยว่าเก่งมากแต่ฉันจะยังไม่ให้คะแนนแบบเป็น10เป็นรูปธรรมจนเกินไปเพราะเดี๋ยวเธอเหลิง
รู้สึกว่าฉันสามารถขับได้ไหม
ฉันรู้สึกอย่างเดียวก็คือเธอไม่สวย แค่นั้นเลย
ผู้ชมคิดว่าไงคะถ้าเกิดว่าฉันอยากขับแบบที่เขาบอกว่าเท่ๆที่แบบอย่างเงี้ย
ได้ไม่มีท่าตายตัวค่ะแต่ว่าสิ่งที่มึงทำมันไม่เท่เลย
อีเดี๋ยว อุ้ยฉันตีโค้งเวอร์มากเลยอ่ะ
เก่งมาก
วิ่งด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอันนี้ถือว่าเร็วมากนะฮะ
ถือว่าเร็วกว่าเต่ามากนะคะทุกคน
แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงคะเนี่ยแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนมันเกร็งเท้ามากเลย
ลองดูความคุ้นชินของเท้าวันนี้มันวันแรกมันจะเกร็งอยู่แล้วแล้วเธอก็จะเกร็งหลังไปหมดแต่ส่วนหนึ่งที่ไม่เคยเกร็งเลยก็คือตูด พอเบรกเสร็จปุ๊บยังไงเข้าเกียร์ R แล้วเธอก็ปล่อยเท้าได้เธอก็จะได้ผ่อนคลาย
อ๋อ แต่ว่าฉันต้องมีสติที่จะแบบว่าพอไฟเขียวปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บไปปุ๊บใช่ไหม
ใช่ถูกต้องโอเคเอ๊ะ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 
อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
เอ๊ะ เอ๊ะ ดิฉันสอนขับรถแต่ดิฉันลืมสอนให้มันแบกแหกตาดูไฟแดงไม่คิดว่าการดูไฟแดงก็ต้องสอน
ดูไฟแดง
นะคะ
ไม่ก็มันงงอ่ะเพราะอันนั้นมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ อ้างไปเรื่อยแล้วค่ะ โอ้ยมันเร็วไปอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องเร็วไปก็ค่อยๆเหยียบเบรก
เหยียบ
มีแค่นั้นเบรกแล้วก็คันเร่ง
อุ้ยมีรถมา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 
นะคะ
อย่า panic ใช่ไหมคะ
อย่า panic ค่ะเพราะว่าถ้า panic เมื่อไหร่ปุ๊บคุณครูจะเริ่มลงไม้ลงมือ นะสติสำคัญที่สุด
อู้ฉันจะเร็วไป
ก็คือฉันภูมิใจมากบอกเลย
กับการเป็นครูครั้งแรก
กับการเป็นกระเทย ซึ่งไม่เกี่ยวภูมิใจมากที่กู born this way baby เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วดีนะเร็วดีนะ
เร็วเกินใช่ไหมเร็วเกินใช่ไหมเร็วเกินใช่ไหมเร็วเกิน
ฉันกลัวฉันดูแลเธอไม่ไหวซึ่งยังบอกไม่ถูกนะเพราะฉันคิดว่าจะต้องมีการแบบแผดเสียงให้แบบมากกว่านี้อ่ะเพราะฉันรู้สึกว่า
ทำไมอ่ะ เธอแต่รถตามฉันมาตอนนี้ฉันกังวลเฮ้ยเขาบีบปะ
ไม่บีบเธอสิ่งเดียวที่เขาจะบีบก็คือนมฉัน
เอ๊ะแล้วอีส่วนนั้นมันอยู่ไหนวะ
เธอก็เปิดแมปดิ
พัทยาโอริโอ
ฮะกูไม่ไปกับมึงค่ะ
ใครเคยเรียนขับรถแล้วตีกับคนรักบ้างคะ
ช่วยพิมพ์เข้ามาหน่อยนะคะสรุป100 คนมาเมนไม่ตีกับใครเลยค่ะน่าจะมีแต่แม่คนโอริโอนี่แหละค่ะที่ตีกับพี่ชายหยุดเบรกก่อนมองซ้ายมองขวา
ที่
ตรงช้าๆมันพามาผิดที่จริงๆต้องเป็นซอยเมื่อกี้
challenge ก็คือการถอยสินะ
ถอย
คือการถอยสินะ
ถอย ซึ่งฉันแนะนำว่าเธออย่ามองไอ้นี่ส่วนใหญ่เธอต้องฝึกมองกระจกเธอระวังนะเธออย่าปล่อยเบรกมากต้องค่อยๆเหยียบเบรกเพราะว่ามันทางมันค่อนข้างยาวอาจจะมีมอเตอร์ไซค์มาแทรกเมื่อไหร่ได้ก็ไม่รู้บางทีเราเห็นจอเนี่ยแล้วมันโล่งใช่ไหมอยู่ๆมอเตอร์ไซค์อาจจะโผล่มาก็ได้
อืม
จะบอกเลยว่าเก่งมากนะกับการขับวันแรกแล้วถอยตั้งไกลนะถอยตั้งตรงนู้นมาตรงนี้นะทุกคนถือว่าเก่งมากถอยอีกคราวนี้หักซ้ายให้สุดหักซ้ายให้สุด
ซ้ายให้สุด
หักซ้ายอันไหนคือซ้าย กูหักซ้ายบอกไอ้ไปคูขวาค่อยๆถอยค่อยๆออกมาเธอค่อนข้างที่จะเก่งมากคะแนนที่จะให้ในวันนี้เนี่ยถ้าเต็ม10ฉันอยากให้10เลยนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าเธอถือว่าอันนี้ถือเก่งมากแต่ความไม่สวยเนี่ยก็เอาไปเต็ม10เช่นกัน นะคะเข้าไปจอดเลยคราวนี้แหละ
เอง
challenge สุดท้ายถ้าเธอจอดได้ฉันจะให้10ถ้าจอดไม่ได้ฉันจะหักจาก10หักซ้ายให้สุดแล้วเบรก งั้นสอนเธอโอเค
ใช่ไหม ใส่สุด
โอเค
อุ้ยมือฉันเกี่ยวกันนะมือมันเกี่ยวกันนะ
แล้ว ทำไมมือขับเป็นอย่างนี้ปล่อยมือสิโอเคถอยเสร็จปุ๊บบิดพวงมาลัยให้สุดหักให้สุดเลย ปล่อยปล่อยถูกต้องล้อตรงหักอีกหักอีกให้สุดเลยเก่งมากโอเคค่อยๆคืนแล้วคันนี้ให้ตรงให้ตรงเลยให้ตรง ตรง ฮะ ถอย ให้ตรง แล้วดูกระจกข้างด้วยแล้วก็ดูเส้นด้วยดูเส้นเห็นไหมมองเห็นหรือเปล่า
อืม
แล้วก่อนโอเคถอยอีกโอเคค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกค่อยๆเบรก เก่งมาก เก่งมากถอยจอดได้ภายใน1เกียร์นะทุกคน
เขาเรียกหนึ่งเกียร์เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าภายใน 1เกียร์คือแบบว่าเสร็จปุ๊บแล้วก็หักปุ๊บแล้วก็ฟุบจอดเลยเนี่ยบางคนว่าจะยึกยักยักยึกยึกข้าวยึกยักเอ๊ะเอ๊ะ
ยึกยึกยึกตักตักเตเอะอะแอะฉันได้10
เอ๊ะ
คะแนนเลยเหรอ
ให้10จะได้10เลย
แล้วถ้าเทียบกับเธอล่ะเธอได้กี่คะแนน
100สิก็มันเต็ม100อะอีดอก ไม่ได้ดีใจเลยนะ
แล้วทำไมกูได้น้อยจัง นี่ดิฉันหลังเปียกมากเลยค่ะคุณโอริโอ
อ๋อดิฉัน สำหรับวันนี้ก็คือฉันอะให้คะแนนเธอไปเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกก็รู้สึกหวั่นๆนิดนึงในการจะมาสอนเพื่อนครั้งแรกเหมือนกัน ฉันก็คิดว่าเธอก็น่าจะหวั่นๆนิดนึงกับการเรียนครั้งแรกอะไรเงี้ย
มาก
แต่ก็คืออุ่นใจได้เลย เพราะว่าเรามีประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง TIP Rainbow Car ที่แบบว่ามากับเราก็คือ
ใช่ ช่วยดูแลเรา
ถูกต้องเรามากันสองคนเนี่ย เราจะมาคุ้มครองตัวฉันเองคนเดียวได้ไง ก็ต้องคุ้มครองคนที่ฉันรักด้วย ถูกต้องไหม
แถมเจ้าตัวนี้นะคะยังคุ้มครองค่าศัลยกรรมให้ถึง2คนด้วยวงเงินสูงสุด1 ล้านบาทต่อป
ต้อีง และยังมีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ คุณอาเธอร์
ทั่วประเทศไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยค่ะคุณโอริโอ
แรงมาก เธอมารู้ได้ไงว่าฉันจะพูดอะไรต่อไปนะคะ และถ้าเกิดว่าฉันสนใจหรือว่าคนอื่นสนใจอยากจะซื้อเนี่ยต้องทำไงคะ
ซื้อออนไลน์ได้เลยสะดวกง่ายมากที่ tipinsure.com นะคะเขียนอยู่ข้างล่างนี้เลย
ค่ะ อย่างนั้นก่อนจากกันไป คุณอาเธอร์คะข้อคิดสำหรับการขับรถวันแรก
มีสติก่อนสตาร์ททุกครั้งค่ะใช่ไหมคะ
มีสติก่อนสตาร์ท
ทุกครั้งค่ะ
โอ้ยถูกต้อง
ถ้างั้นวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในช่องคุณเก้งนะคะสวัสดีค่ะ วิตอนนี้ฉันเหมือนเวลาแบบว่านั่งรถเพื่อนอะเวลาเพื่อนขับอะเนี่ยมันจะชอบขับอย่างเงี้ย
เพราะ
เพื่อนผู้หญิงหลายคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะเขาจะอยู่อย่างเงี้ยอย่างนี้อีกหน่อยฉันขับเครื่องบินได้เลยไหมเนี่ยโอ้
มันละเลงมันละเลง เออ
อยากขับเครื่องบินแล้วอ่ะ
เออจริง ฉันก็อยากขับยานอวกาศเช่นเดียวกัน นะคะ อีดอกเชื่อแล้ว
ว่าอะไร
หลังเปียกมาก <laughs> ตื่นเต้นมากอ่ะอีดอก